ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยทุกคนก็คือสิ่งที่หลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือการลุ้นตำนานฟรี สอง ครั้งต้อนรับปีใหม่นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับก็เมื่อเข้าเกมมานะครับจะเจอกับหน้าตาแบบนี้ทุกคนเป็น epic ของ Spanish Attacker คนหรือว่าแนวรุกของลาลิก้าสเปนนะครับที่เข้ามาแล้วล่าสุดตั้งแต่สี่ทุ่มที่ผ่านมานะครับ พร้อมกับเนี่ยทุกคนไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีสองครั้งนะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีทุกคนเลยนะครับใครที่ล็อกอินเข้าเกมก็ไปรับฟรีกันได้เลยนะครับเพราะว่าแจกฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับสำหรับ Festive Season Campaign การแจกฟรีไอเทม Change Deal เพิ่มเติมสองอันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามากดรับก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนก็มาทำการกดรับกันได้เลยนะครับแล้วก็เราเข้ามาเปิดแพ็คกันได้เลยนะครับเพราะว่ามีการลุ้นฟรีสองครั้งเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Spanish League Attacker คนหรือว่า Epic ของแนวรุกลาลิกาสเปนนะครับ นี่ครับคนก็กดเข้ามาดูเลยนะครับ นี่ครับทุกคนก็ตรงตามที่ผมทำการยืนยันไปคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับก็นำทัพโดยยูอันคราฟทุกคนราอุลกอนซาเรสนะครับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มีนักเตะเพิ่มเติมก็คือเป็นไฮไลท์อีกแปดคนเลยกันนะครับก็เรามาลุ้นพร้อมกันเลยกันนะครับว่าการเปิดฟรีของผมนะครับผมจะเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าจะได้เกลือบ้างหรือเปล่าก็มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ดอกแรกทุกคนโอ้โหยังไม่มานะครับสำหรับดอกแรกของการเปิดฟรีไอเทม Change Deal นะครับทุกคนก็คือยังเกลืออยู่นะครับทุกคนก็มีใครเปิดได้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดฟรีครั้งแรกของผมนะครับก็มีใครเปิดได้ของดีกันบ้างหรือมีใครเปิดได้ไฮไลท์เปิดได้ epic ตำนานกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูครั้งที่สองกันบ้างกันคนโอ้โหมีการจุดพลุด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ครับทุกคนยังไม่ใช่ตำนานยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่การ์ด standard เหมือนเดิมทุกคนก็คือยังไม่ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนสำหรับการแจกฟรีไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คฟรีสองครั้งนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับหรือว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับมีใครเปิดได้ตำนานกันบ้างหรือว่ามีใครเปิดได้ไฮไลท์กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ทราบคนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปเปิดกันได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อเปิดแล้วนะครับเปิดได้หรือไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.